สี่หน่วยงานด้วยกันนะครับก็มีสภ.ปากคลองรังสิต มีสำนักสอบสวนและนิติการกรมการปกครองนะครับมีเทศบาลตำบลตำบลหลักหกนะครับแล้วก็มีศาลปกครองพื้นที่ปทุมธานีหนึ่งนะครับซึ่งเราก็มาร่วมกันนะครับในการที่จะ หาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งแต่ละหน่วยเองวันนี้ที่มาเนี่ยก็มีภาระหน้าที่ที่จะต้องไปดำเนินการส่งข้อเท็จจริงให้สคบด้วยนะครับเพราะว่ามาประชุมวันนี้ยังไม่จบนะครับยังจะต้องมีข้อมูลอีกเพิ่มเติมมากมายที่เราจะต้องนำมาประกอบการพิจารณาการเกี่ยวกับกรณีหอพักที่ไม่เป็นธรรมกับนักศึกษาในครั้งนี้ครับ
อืมเบื้องต้นความคืบหน้าค่ะจากการประชุมอะค่ะหอพักนี้มีเอ่อเป็นสรุปแล้วเป็นหอพักไหมแล้วก็ได้รับอนุญาตไหมแล้วก็เอ่อผู้บริโภคเนี่ยที่ที่ร้องเรียนเข้ามาเนี่ยเข้าเงื่อนไขอะไรได้บ้าง
ครับถ้าถ้าดูในการประกอบธุรกิจนะครับ ข้อเท็จจริงตอนนี้ยังเขาไม่ได้รับอนุญาตให้เป็นหอพักอันนี้ข้อเท็จจริงที่ที่เป็นที่ยุตินะครับว่าจากการที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาแจ้งมาไม่ได้ไม่ได้รับอนุญาตให้เป็นหอพักนะครับส่วนการคุ้มครองผู้บริโภคนั้นจะคุ้มครองได้ไหมผมก็จะว่านี่คือตัวของผู้บริโภคเองนะครับที่อาจถูกกระทบสิทธิ์จากการไม่เป็นธรรมจากการทำสัญญาหรือแม้แต่การที่จะต้องไปถูกดำเนินคดีอาญานอกเหนือจากสัญญาเนี่ยทางนี้ทางสภ.ปากคลองรังสิตโดยท่านพันตำรวจเอกพัฒนาชัยเนี่ยท่านก็ดำเนินการเรื่องนี้ควบคู่ไปอยู่กับสคบเพราะฉะนั้น
อืม
ให้สบายใจได้ว่าไม่ว่าจะทางแพ่งหรือทางคดีอาญานะครับสคบกับตำรวจสภ.ปากคลองรังสิตเราทำเต็มที่แน่นอนนะครับ
อืมค่ะตอนเนี้ยมีมีที่แบบว่าน้องๆที่ร้องเรียนเข้ามาที่สคบมีตรงไหนที่ดูแล้วอะค่ะหน้าทางทางเอ่อทางหอพักอะน่าจะเข้าข่ายมีความผิดอะค่ะ
คือเท่าที่ดูนะครับถ้าสมมติว่าประกาศค้ำการว่าด้วยสัญญาเนี่ยไปกำหนดลักษณะของของข้อความในสัญญานะครับก็เข้าข่ายว่าจะฝ่าฝืนประกาศค้ำการว่าด้วยสัญญาอันที่หนึ่งนะครับนี่เป็นคดีอาญาที่เกี่ยวข้องกับพรบคุ้มครองผู้บริโภคนะครับอันที่สองเนี่ยถ้าเป็นคดีแพ่งเนี่ย
อืม
ต้องไปดูลักษณะของการเรียกริบเงินประกันทั้งหมดเนี่ยเป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมายไหมมีสัญญาให้ทำถึงขนาดนั้นได้หรือไม่นะครับอันที่สามเลยที่ที่เป็นประเด็นตอนนี้ก็คือว่าทางผู้บริโภคที่เป็นผู้เช่านะครับถ้าประสงค์จะบอกเลิกสัญญาเนี่ยโดยหลักแล้วเนี่ยครับในประกาศค้ำประกันว่าด้วยสัญญาเนี่ยก็กำหนดว่าถ้าอยู่มาเกินกึ่งหนึ่งนะครับทางผู้เช่าก็มีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาได้อยู่แล้วครับ
อืม อ่าแล้วทีเนี้ยถ้าอยู่มาเกินกึ่งหนึ่งกึ่งหนึ่งเนี่ยมันต้องของอะไรคะของสัญญาเหรอคะ
สมมุติ สมมุตินะครับว่าถ้าเราทำสัญญาเช่าไว้หนึ่งปีเราอยู่มาแล้วหกเดือนเรามีสิทธิ์ที่จะบอกเลิกสัญญาโดยแจ้งบอกกล่าวล่วงหน้ากับ ผู้ให้เช่าเนี่ยไม่น้อยกว่าสามสิบวันก็ถือว่าเมื่อครบสัญญานั้นแล้วครบระยะเวลาที่เราบอกกล่าวก็ถือว่าสัญญาเป็นอันเลิกกันอยู่แล้วนะครับ
แต่ทีนี้ถ้าเกิดสัญญาแบบว่ามันเหมือนเป็นสัญญาที่ไม่เป็นธรรมอย่างเงี้ยให้อยู่เอ่อบังคับให้อยู่ถึงสามปีสี่ปีอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ คือในบางกรณีเนี่ยเท่าที่ทราบข้อมูลมีการแก้ไขเดือนนะครับการแก้ไขเดือนเนี่ยก็จะทำให้คือสาระสำคัญคือระยะเวลาในการทำสัญญาเช่าด้วยถ้ามีการแก้ไขฝ่ายเดียวอย่างนี้ถือว่าสัญญานั้นก็ไม่ใช้บังคับนะครับเพราะว่าต้องทำโดยสองฝ่าย
อืม
นะครับก็ต้องไปดูว่าเจตนาของเขาเนี่ยแก้ไขแล้วทางผู้เช่ารับทราบหรือไม่ถ้าไม่รับทราบนะครับถือว่าระยะเวลาที่เขาตกลงในตอนแรกนะครับก็มีผลบังคับใช้ เช่นสิบสี่แล้วเราแก้เป็นสี่สิบแปดโดยปกติถ้าผู้สัญญาตกลงกันแค่สิบสี่ก็คือสิบสี่ต่อให้คุณแก้ไม่ได้แก้ทั้งสองฝ่ายก็บังคับแค่สิบสี่เดือนนะครับ
แต่เท่าที่หนูทราบมาอันนี้อันนี้ถามเลยเพราะว่าเห็นน้องๆบอกว่าตอนที่เซ็นสัญญาค่ะมีการถ่ายคลิปวิดีโอน้องด้วยบอกกับน้องด้วยแต่ว่าคือมันไม่ตรงกับวันแรกที่ที่น้องเข้าไปดูหรอกแต่ว่าพอมาทำสัญญากันแล้วอะค่ะก็คือมีการเอ่อเขียนสัญญาแล้วก็คือเหมือนมีการถ่ายคลิปวิดีโอน้องไว้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับจริงๆ
ตรงนี้จำ
ถ้าโดยปกติแล้วเนี่ยการถ่ายคลิปอะไรเนี่ยก็มันเป็นมันเป็นคดีแพ่งนะต้องอย่าลืมว่าเราทำสัญญาทางแพ่งการถ่ายคลิปเขาไปเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการไปให้เป็นพยานหลักฐานในทางคดีแพ่งนะมันไม่เหมือนคดีอาญาเพราะฉะนั้นถ้าถ่ายคลิปแล้วไปเกิดความเสียหายกับบุคคลที่เขาไม่ยินยอมนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องของ พี ดี พี เอ ที่ต้องว่าไปนะครับว่าไปเผยแพร่ทำให้เขาเสียหายเขาก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องนะครับทางศาลก็มีสิทธิ์แจ้งความนะครับ
ค่ะไม่หนูหมายถึงว่าคือเหมือนเป็นการถ่ายคลิปวิดีโอเพื่อให้เป็นการเหมือนว่ายอมรับกันทั้งสองฝ่ายว่าโอเคเออสี่สิบแปดเดือนนะอย่างเงี้ยค่ะเป็นการถ่ายอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ จริงๆเอกสารสัญญาสำคัญที่สุดมากกว่าภาพเคลื่อนไหวอันนี้ยืนยันเลยครับเวลาเราทำสัญญาเขาว่าเวลาที่เขาจะดูเขาดูพยานเอกสารสำคัญคือต้นฉบับที่เขาเขียนว่ายังไงนะครับต่อให้มีคุณมีคลิปแล้วคุณพูดโน้มน้าวก็เป็นเจ้านู้นถ้าเขาไม่รับปากหรือเขาไม่ได้ตกลงสืบพยานเอกสารสำคัญที่สุดครับ
อ่า อืม อืมโอเคค่ะแล้วก็เบื้องต้นเนี่ยเรามีการนำเอกสารไปติดที่บริเวณหอพัก
ครับ
นั้นแล้วตอนนี้มีความคืบหน้ายังไงบ้างไหมคะ
เมื่อวานที่เราไปติดหนังสือนะครับกลับไปกับทางผู้กำกับเนี่ยก็ปรากฏว่า ได้ทราบนะครับว่ามีการเอาเอกสารนั้นออกก็ถือว่าเขารับทราบแล้วนะครับว่าพรุ่งนี้คุณจะต้องมาให้ถ้อยคำกับพนักงานเจ้าที่พร้อมทั้งส่งพยานหลักฐาน เพราะถ้าไม่มาเนี่ยก็ถือว่าเป็นการขัดหนังสือเรียกของพนักงานเจ้าที่อันนี้ก็มีโทษตามกฎหมายอยู่แล้วในสคบก็ต้องแจ้งดำเนินคดีอีกหนึ่งข้อหา
อืม
นะครับ
ก็เดี๋ยวรอพรุ่งนี้อีกทีนึงเผื่อมาเนาะ
ครับผม ครับผม
ค่ะ โอเค ค่ะเดี๋ยวมาทางทางผู้กำกับบ้างค่ะ
ครับ
ในเรื่องของคดีความเนาะค่ะที่เมื่อวานนี้มีน้องๆนักศึกษามาแจ้งแล้วตอนนี้มีผู้เสียหายกี่คนแล้วคะ
ตอนนี้ได้มาแปดคดีแล้วครับมีแปดรายนะครับในที่มีความผิดอาญาชัดเจน
อืม อืม
นะครับ
รวมรวมรวมทั้งหมดอะค่ะ
ทั้งหมดครับ
ทั้งหมดแปด
ครับ
รวมตั้งแต่วันแรกเลยใช่ไหมคะอืมมีทั้งหมดแปด
ใช่ครับ แปดครับ
แปดคนนะคะเป็นอะไรบ้างคะ
ครับที่มีความผิดชัดเจนก็จะมีในส่วนของความผิดเกี่ยวกับทรัพย์กับแล้วก็ความผิดเกี่ยวกับชีวิตร่างกายครับ
อืม
ครับแต่ว่าแต่ละรายละเอียดแต่ละคนเนี่ยก็จะแยกกันนะครับจะไม่เหมือนกัน
ก็
นะครับแต่ตรงนี้มาเนี่ยถ้าเข้ากฎหมายข้อไหนเนี่ยเราก็จะบวกเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับในส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะมีในส่วนของการโชคทรัพย์ด้วยนะครับ
อืมโอเคย้อนกลับไปถามถึงกรณีของน้องคนแรกเลยเนาะที่เป็นต้นเรื่องอะเนาะที่ถูกเอ่อยึดเอกสารสำคัญไปอะค่ะ
ครับ
ตอนเนี้ยค่ะก็คือมีความคืบหน้ายังไงบ้างไหม
ได้ดำเนินคดีไปแล้วนะครับก็มีการสอบปากคำมีอะไรไว้หมดแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวคงจะต้องออกหมายเรียกไปก่อนในเบื้องต้นนะครับแต่อันไหนที่มีความผิดที่เป็นความผิดที่สามารถออกหมายจับได้เลยเราก็จะเร่งดำเนินการออกหมายจับนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ในคราวเดียวกันเนี่ยแหละครับแล้วก็ อย่างของเมื่อวานเนี่ยเราก็ได้รวบรวมพยานหลักฐานนะครับในส่วนของสัญญาที่ไม่เป็นธรรมเราก็นำมาให้สคบในวันนี้ด้วยนะครับทางตำรวจเองเนี่ยหลังจากที่ได้รับแจ้งเบื้องต้นนะครับเมื่อวานเราก็จะมีการแบ่งทีมพนักงานสอบสวนเนี่ยเพื่อสอบผู้เสียหายนะครับทุกเคสก็เดี๋ยวจะเริ่มทยอยสอบในเริ่มตั้งแต่วันนี้ไปแล้วครับก็เดี๋ยวจะน่าจะครบในไม่ไม่ไม่นาน
อืม อืม อืมค่ะตอนนี้เนี่ยที่เราออกหมายเรียกของไปทางเจ้าของหอพักเนี่ยออกไปแล้วนานขนาดขนาดไหน
ครับ ออกไปแล้วครับ เดี๋ยวน่าจะมีการออกอีกครั้งหนึ่งนะครับให้ครบตามที่กฎหมายกำหนดนะครับแล้วก็ถ้าไม่มาก็ออกหมายจับครับ
อืม อืมแต่ยังไม่มีการติดต่ออะไรใดๆมาเลยใช่ไหมคะหรือว่า
ไม่มีครับ
อืมมีเข้าไปพูดคุยกับทางหอพักบ้างไหมคะ
เข้าไปนะครับผมเข้าไปก็ไปทางทางสคบก็เขา ได้ยินว่าเขาอยู่แต่เขาไม่มาพบนะครับก็
อืม
ยังไม่เจอกันครับ
อืม ค่ะ
ค่ะท่านคะเมื่อวานนั้นเห็นว่ามันมีอีกเคสหนึ่งที่ไปแจ้งความที่นอกเหนือจากหอนี้ด้วยเคสนั้นเป็นยังไงบ้างอะคะท่าน
เดี๋ยวผมขอไปดูในรายละเอียดนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อวานในเคสค่อนข้างเยอะนะครับแล้วตำรวจเนี่ยกว่าจะเลิกเมื่อวานก็สามทุ่มนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวขอไปดูต่อตรวจสอบก่อนนะครับ
อืม
ตัวเลขล่าสุดตอนนี้มีผู้เสียหายสำหรับหอพักนี้ประมาณกี่ราย
ตอนนี้ทั้งหมดที่ยื่นให้สคบเจ็ดสิบเอ็ดเคสนะครับ
อืม
แต่ก็ทราบว่าน่าจะยังมีเพิ่มนะครับแต่ตรงนี้มาเนี่ยขอ ให้ผู้เสียหายนะครับที่จะมาแจ้งเพิ่มเติมนะครับก็ให้ประสานนะครับมาที่ม.รังสิตก็ได้นะครับแต่ศูนย์นักศึกษาหรือจะประสานมาที่โรงพักก็ได้เพื่อเราได้เตรียมเจ้าหน้าที่ไว้นะครับ จะได้รวดเร็วนะครับไม่ต้องเสียเวลานานครับ
อืมขอถามอีกรอบเอ่อดูแล้วเนี่ยทางเจ้าของหอพักเนี่ยน่าจะเข้า เอ่อความผิดในเรื่องใดบ้างคะ
โอ้ตรงนี้หลายข้อหาครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวขอไปดูด้วยความชัดเจนดีกว่านะครับ
อ่า
ครับเพราะแต่ละเคสก็มีรายละเอียดที่แตกต่างกันครับ
โอเคค่ะมีมีเพิ่มเติมอีกไหมคะ เผื่อมันมันละเอียดมากเรื่องเรื่องถามอะไร
ใช่ มันละเอียดมาก
ถามถามเยอะอืมนะคะโอเคค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับครับผมได้ครับผมครับยินดีครับ
อ๋อผู้กำกับกำลังจะบอกว่าเจ็ดสิบเอ็ดเนี่ยก็คือเป็นของสคบ
เป็นของสคบ
แล้วก็แปดเนี่ยเป็นอาญา
ใช่
ใช่
ครับ
อ่าแปดเนี่ยก็คือทำร้ายร่างกาย
ก็มีหลายอย่างนะครับนามีลักษณะของการว่าเป็นกรรโชกทรัพย์นะครับเป็นทำร้ายร่างกายมีอะไรมาหลายอย่างแต่ละเคสแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับตรงไหนมีการขังหน่วงเหนี่ยว
อ่าแต่ อ่า อืม อ่าอ่าอ่า
อะไรแบบนี้
แปดแปดกับเจ็ดสิบเอ็ดนี่เอามาบวกกันไหมหรือว่าอยู่ในนั้น
อ่า แปดแปดเนี่ยจะมีเรื่องสัญญาไม่เป็นธรรมด้วยอยู่แล้ว
อืม
อ๋อ
นะครับจะอยู่ในนั้นอยู่แล้ว
โอเคค่ะ
ก็คือเจ็ดสิบเอ็ดแล้วครับแต่ว่ามีอาญาแปด
จะได้เป็นเจ็ดสิบ
ใช่ใช่
โอ้
ทีนี้ในในเจ็ดสิบเอ็ดเนี่ยทางเลขาสคบท่านรณรงค์เนี่ย ก็ มีการตั้งทีมขึ้นมาดูสัญญาโดยเฉพาะเลยเจ็ดสิบเอ็ดเนี่ยเพื่อให้การดำเนินการมันได้เร็วขึ้น
ค่ะ อ่า
ใช่
นะครับท่านก็ตั้งทีมขึ้นมาดูสัญญาเพื่อให้พิสูจน์ได้ได้เลยว่าสัญญานี้มันฝ่าฝืนหรือไม่นะครับผมคิดว่าไม่นานเราก็จะรู้แล้วว่าทั้งเจ็ดสิบเอ็ดรายเนี่ยที่ทางผู้กำกับท่านส่งมาให้เนี่ย
อืม อืม
มันฝ่าฝืนประกาศกรรมการด้วยสัญญาหรือไม่
อืม
ซึ่งถึงเวลานั้นนะก็จะมีการดำเนินคดีถ้าฝ่าฝืนเนี่ยชัดเจนสบดำเนินคดีแน่นอนนะ
อ่าอ่าอ่า แล้วอย่างเมื่อวาน
ครับ
อ่าเดี๋ยวนะคะแล้วเอ่อเมื่อวานนี้ที่บอกว่าจะมีสภาทนายความเข้ามาร่วมด้วยอันนี้ก็จะเป็นอีก
ครับ
ในส่วนนี้จริงๆแล้วเนี่ยก็เห็นได้ได้มีทนายท่านหนึ่งที่มานะครับแล้วก็เห็นว่าประสานงานกันแต่ว่าไม่ได้ประสานทางนั้น
อืมอืม
อืม
อ่า
ก็เลยไม่รู้ว่ายังไงบ้าง
มันต้องมันแยกกันถูกต้องไหมคะ
มันมันแยกกัน
ใช่ครับแยกกันชัดเจนครับไม่ไม่ไม่
อ่าก็อืมใช่เพราะว่าตรงนี้ก็สคบ
ตำรวจก็ดำเนินคดีส่วนอาญาไป
ใช่ใช่
ตรงนี้ก็ตำรวจไปอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่
ครับก็กฎหมายก็เจ้าของกฎหมายก็ทางนี้ผมอาญาผมก็ว่าทางนี้
ครับ
อืม
นะครับกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคทางสัญญาก็ต้องสคบ
อืมอ่าแล้วอย่างตัวอาคารนะคะที่
ครับ
สรุปแล้วอะค่ะเจ้าของจริงๆอะค่ะเป็นใครอะคะเป็นป้าหรือเป็นลุง
คือจริงๆข้อเท็จจริงเนี่ยเดี๋ยวทางของเทศบาลจะส่งมาให้สคบ
พอจะทราบไหมคะ ก็คือที่
นะครับ
เทศบาลอีก
ต้องเช็คให้ละเอียดรอบคอบอีกทีนึงว่าเป็นใคร
ใช่กฎหมายอันนี้ของเทศบาล
อืม
ใช่
ครับ
อ่าอันนี้ก็เป็นเป็นของเทศบาลอีกแล้วก็หอพักเนี่ยขออนุญาตเป็นหอพัก
ครับ
อะไร
ใบนี้ไม่ได้ขอ
ไม่ได้ขออนุญาตไม่ได้ขออนุญาตมันก็มันก็
อันนี้ข้อนี้ไม่ได้ขออนุญาตเป็นหอพัก
มันก็ผิดตั้งแต่แรกแล้วนะมันก็
ใช่ใช่ก็ถึงแล้วส่วนนั้นก็ต้องไปดำเนินการ
มันก็งงมันก็
พูดถูกใจ
มันก็ผิดตั้งแต่แรกแล้วก็เลยอ้าว
เดี๋ยว สิ่งหนึ่งที่เราจะไปดูด้วยนะเพราะว่ามีน้องนักศึกษาเนี่ยได้แจ้งมาว่าเรื่องของโฆษณา ผมยกตัวอย่างเลยเช่น
ใช่ ใช่โฆษณา
ที่จอดรถฟรีเนี่ยปรากฏว่าพอไปเนี่ย <laughs> มีการเรียกเก็บเงินอันนี้ครับเดี๋ยวต้องประสานกับผู้เสียหายว่า
โอ้ แล้วห้องที่โฆษณาหรูมาก
นั่นแหละครับเดี๋ยวจะเข้าของการโฆษณา
แต่ว่าห้องที่น้องถ่ายให้หนูดูอะมันไม่เหมือนเลยอ๋อมีโฆษณา
นั่นแหละครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาเขาจะไปดูเรื่องโฆษณาเพราะว่าโฆษณาเนี่ยไปจูงใจว่าโอ้ห้องพักหรูเนี่ยปรากฏว่าห้องโทรมเนี่ยก็ถือว่า
อ่ะเดี๋ยว
มาตราสี่สิบเจ็ดเนี่ยจะถือเกินจริงเข้าใจผิดในทางสำคัญเนี่ยมันก็เข้าคุ้มครองโทษอยู่
ค่ะ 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 ค่ะ
ท่านคะขอถามอีกนิดนึงคือการมาประชุมในครั้งนี้ค่ะถ้าเกิดสมมติว่าเขาไม่มาตรงนี้นี่ทางเราได้มีแผน จะดำเนินการอย่างไรกับเขาบ้างคะเรา
กรณีที่เขาไม่มาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าดูแล้วโอกาสน่าจะสูงพอสมควรที่เขาจะ
คืออันอันที่หนึ่งเลยคดีอาญาเนี่ยถ้าถ้าสมมติว่าเจ้าหน้าที่หรือพนักงานสอบสวนให้โอกาสเขาแล้วในการมาชี้แจงแสดงพยานหลักฐานเพียงพอแล้วเขาไม่มาเราก็ต้องหาหลักฐานเท่าที่เรามีแล้วก็ฟังได้ว่าเขาผิดเนี่ยเราก็ดำเนินคดีอาญาต่อไปคดีแพ่งแม้เขาไม่มานะครับแต่ผู้เสียผู้ร้องหรือว่าผู้ให้เช่าเนี่ยผู้เช่าเนี่ยเขามาให้ข้อเท็จจริงกับเราก็ส่งพยานหลักฐานเราก็สามารถดำเนินคดีได้อยู่แล้วนะครับเพราะเพราะประกาศสัญญาเนี่ยมันดูแต่สัญญาก็รู้เลยว่ามีการเก็บถูกต้องตามกฎหมายไหมนะครับในนี้ทำได้
ในการประชุมครั้งนี้มันมีหอพักอื่นด้วยไหมคะที่เข้าข่าย
จริงๆทราบข้อมูลนะว่าทางผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีท่านก็ได้สั่งให้ดูทั้งทั้งจังหวัดอยู่แล้วนะครับว่าในเรื่องนี้
อ่าไม่รู้พี่คนไม่แน่ใจเจ้าหน้าที่ซีโอดี
ก็มันจะต้องเอาเข้ามาในระบบหรือเปล่าเนี่ยคือเป็นอำนาจของทางจังหวัดเขานะครับที่จะไปดำเนินการแต่จะทราบว่ามีมีการสั่งการลงมานี้ด้วย
ซี โอ ดีกับผมแยกกันแต่ว่าวันนั้น เจ้าหน้าที่ แต่วันนั้นเจ้าหน้าที่ ซี โอดี
นะครับ
ตอนนี้ทราบว่ามีประมาณกี่หอคะที่เหมือนแบบผิดกฎหมาย
คือคือในนี้ต้องให้ทางจังหวัดเขาตรวจสอบนะครับเพราะว่าน่าจะน่าจะจะได้จำนวนที่แน่นอนก็ต้องให้จังหวัดเขาตรวจสอบครับ
อ่าไม่แน่ใจเหมือนกัน
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
หอนี้หอเดียวยังปวดหัวเลย งงเลยหนูยังแบบอ่ะมันถ้ามันผิดตั้งแต่แรกแล้วมันก็
คือจริงๆอ่ะถ้าถ้าเขาว่าตอนนี้เขาอย่าดิ้นเลยเขามายอมรับผิดเขายอมรับผิดแล้วเขาขอโทษสังคมมันก็จบแล้วเรื่องนี้มันก็เขาทำมาหากินต่อไปได้เขาไปจดให้มันถูกต้องไป
อืม อืมอืมอืม
แต่ถ้าตั้งตรงว่าทุกอย่างเขาถูกหมดไม่ยอมเนี่ยมันก็จะไปทุกหน่วยมันก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย
เขาไม่ยอม ใช่เขาไม่ยอมอ่ะ เมื่อวานอ่ะเขาก็เดินอยู่นะพุ่มกับเขาเดินเดินเขาก็เดินอยู่
ใช่ ผม เห็นลูกน้องเขาบอกอยู่ว่าเขาก็แอบอยู่ข้างบนเขาไม่ยอมเขายอมไม่รับรู้อะไร
ใช่ใช่ใช่ ก็มียังมีข่มขู่แบบว่าตอนคนออกนะ
เหรอ
ก็มีมีแบบชี้อะเนาะใช่ไหมที่แบบก็มด
ตอนนี้คนออกเนี่ยเขาก็ดักทางลง
จริง
ดักทางลงอืม
แต่ดักในมุมไม่มีตรงกล้องเรา
อ้าว เอ๊ะเขาขนออกเนี่ยเงินประกันอยู่ที่เขานะเงินประกันอยู่เขาเขา
เรายืนจ้องเนี่ยเขาก็จะอยู่ในหลืบเนี่ย
อ่า
แล้วเขาก็จะเรียกผู้ปกครองว่าเดี๋ยวเราเจอกันเดี๋ยวเราเจอกันเดี๋ยวเราเจอกัน
แสดงว่ายังหักได้ไง อืม
อืม
น่า
ที่ศาลเดี๋ยวเราเจอกันเขาจะพูดทุกคนอ่ะ
แต่พวกหนูอยู่ไง พวกหนูเฝ้าอยู่ไงตอนนั้นอะ
เนี่ย เห็นไหม คือเนี่ยเขายังไม่สำนึกเลยอะ
ใช่
อืมหนูก็งงว่า
คือจริงๆแล้วเนี่ยทางสวเองเนี่ยท่านก็เร่งอยู่
ใช่
คือถ้ามันไม่มีมาตรการอะไรเนี่ยชัดเจนคือตำรวจเองก็เร่งในเรื่องของคดีอาญา
อืม
อืม
ผมว่าผมว่าเขาก็เร่งให้ความร่วมมือหมด
อืม
แต่เนี่ยเป็นนิสัยนี้อยู่เลยไม่รู้จะพูดยังไง
อืม อืม
ไม่รู้สึกเลย
ไม่รู้สึกอะ
คือเรื่องนี้ก็ท่าน
แล้วหนูว่าเขามั่นใจอะหนูว่าเขามั่นใจเหมือนกัน
เขามั่นใจแต่ไม่เป็นไร ท่านรัฐมนตรีท่านก็สั่งมาสุดเหมือนกันว่าต้องดำเนินคดีให้เด็ดขาดเลยเรื่องนี้
ใช่
ก็แสดงว่าถ้าเกิดสมมติว่าพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้เขาไม่มาตามอ่ะสิบโมงตามที่เรานัด
ครับครับครับ
ทางสคบก็แจ้งมาทางตำรวจไหมต้องต้องร่วมกันไหมคะหรือว่ายังไง
คือจริงๆถ้าถ้าเขาไม่มาพวกนี้
หรือหรือไม่เกี่ยวกัน
ในในเรื่องของขัดหนังสือเขาแน่นอนอยู่แล้วอันที่สองในคดีแพ่งเราก็พิจารณาต่อไปได้เลยไม่จำเป็นต้องรอเขารอ
ทำหนังสือ
อ่าไม่ต้องรอ
เขาแค่ไป มาประกอบให้มันตามขั้นตอนเมื่อเราแจ้งขั้นตอนครบถ้วนเขาไม่ให้ความร่วมมือเราก็ว่าของเราไปเลย
อืม
ไม่มีปัญหาเนี่ยเราดำเนินคดีได้อยู่แล้ว
เราเราให้เราให้โอกาสเขาตามขั้นตอนกฎหมาย
อ่างั้นมันก็งั้นคุณก็ยอมรับผิดนะงั้นนะก็คือถือว่าคนที่มาร้องก็คือเขาถูกหมดนะเขาร้องแบบนี้คุณไม่ยอมมาแก้ข้อร้องเองนะอะไรประมาณนี้
ใช่ใช่ ครับ ใช่ครับใช่ครับเขาต้องไปพิสูจน์เองถ้างั้น
เนาะ อ่าส่วนทางที่อ่าส่วนทางที่ตำรวจก็อาญาก็มีเวลาของ
ก็
ครับ
ของเขาถ้าเกิดไม่มาก็โอเคออกหมาย
ใช่
อืม
เรียกหมายเรียกหมายจับต่อไป
ครับ อืม
ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
โอเคค่ะ
เรียบร้อย
ได้ครับผมครับ
ครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ตอนแรกไม่ได้แวะไม่ได้อะไรก็มาถึงสายแล้ว
อ่าค่ะ
เนี่ยไม่ได้ท่านถึงกระเดียยามมันไม่ได้คืบหรอก
พรุ่งนี้สิบโมงใช่ไหมคะ
พรุ่งนี้สิบโมงแต่โอกาสไม่มาสูงผมดูตรง
โอกาสไม่มาสูงชั้นชั้นล่างใช่ไหมคะ
ชั้นนี้เลย
ชั้นนี้เลยสิบโมงโอเคค่ะ
ครับ
เขาก็คงติดตามทุกช่องทาง
อื
เราเราเปิดเราเปิดเยอะไปก็
ม
ใช่
เราก็จะรู้ รู้ไปหมด
แต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วไง <laughs> เท่าที่ดูแล้วอะ
เขามั่นใจเขามั่นใจ
ใช่เขาเขามั่นใจอย่างเมื่อวานเนี่ยเท่าที่ นักข่าวเฝ้าดูกันจนเย็นเลยอะ
อืม คือเขาก็ไม่สะทกสะท้าน
เขาก็เดินไปเดินมาไม่ไม่สนใจแล้วประเด็นคือเขาก็ไปขู่
คนที่เข้าออก
คนใช่ด้วย
ซึ่งมันจะขู่ได้ไงถึงแม้ว่าเขาเขาออกก่อนครบสัญญา คุณก็มีสิทธิ์ที่จะค่าเสียหายนะแต่คุณต้องพิสูจน์ว่าคุณเสียหายไงห้องนั้น
คนโทรไปเยอะจนจำไม่ได้ใครเป็นใครอยู่ที่คุกอะ
คุณคนอื่นมาจองคุณไม่ยอมก็ว่าไปคุณต้องไปหาตัวนั้นให้มาในการฟ้องคดีไม่ใช่ไปไปยึดทรัพย์เขาแม่เขาออกไม่ได้มันคนละเรื่องกันเป็นสัญญา
อืม ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะอันนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศนะคะสดๆนะคะอยู่ที่ตรงบริเวณสคบแห่งนี้นะคะและเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ทางด้านของ ผู้ที่ให้สัมภาษณ์นะคะคุณผู้ชม
ใช่ครับช่วงเนี้ยไม่ใช่ไม่รับหรอกครับก็ประชุมมาพี่แต่โทรกลับยังโทรกลับไม่ไหวอะครับ
ก็คือตัวของท่านผู้ท่านผอ.เลิศศักดิ์รักธรรมนะคะผู้อำนวยการกองการคุ้มครองผู้บริโภคด้านสัญญานะคะ แล้วก็ท่านผู้กำกับสภ.ท่านผู้กำกับสภ.ปากคลองรังสิตนะคะพันตำรวจเอกพัฒนชัยภมรพิบูลเนี่ยท่านก็ได้เป็นตัวแทนในการให้สัมภาษณ์หลังจากที่วันนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของทางสคบตำรวจแล้วก็ หน่วยงานส่วนท้องถิ่นนะคะ รวมถึงกรมสรรพากรนะคะก็ได้มาประชุมกันนะคะเพื่อที่มาประชุมกันเกี่ยวกับในเรื่องของหอพักมหาภัยย่านรังสิตเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชม ซึ่งในวันพรุ่งนี้นะคะ ทางด้านของทางสคบเนี่ยก็ได้มีการไปติดนะคะไปไปติดหมายนะคะให้ทางด้านของทางเจ้าของหอเนี่ยมาชี้แจงกับทางสคบเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะ ซึ่งตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม เมื่อวานเนี้ยตัวออยเองเนี่ยก็ได้หลังจากที่ได้สัมภาษณ์จบแล้วนะในช่วง ช่วงบ่ายอะค่ะก็ได้ไปสังเกตการณ์นะคะจนถึงช่วงเย็นนะคะปรากฏว่าทางด้านของทาง อาจารย์เอ่อทางด้านของทางด้านทางด้านของทางเจ้าของหอเนี่ยเขาก็ได้มารับหมายตรงนี้ด้วยนะคะอ่าและนี่นะคะก็ถือได้ว่าเป็นความคืบหน้าทั้งหมดนะคะเดี๋ยวออยขออนุญาตลงการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาติดตามเรื่องนี้กันอีกครั้งหนึ่งตอนช่วงเวลาประมาณสิบโมงค่ะขอบคุณค่ะ
เช้าเลยครับเพราะว่าถ่ายเอก